หมดเลย หมด นะ อ่ะ ใครยังไม่ได้นอนบ้างครับ <laughs> ครับก็เป็นอันว่าลิเวอร์พูลครับ สิ้นสุด เส้นทางใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยนะครับที่รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับหลังจากที่ จบหมาดๆก็คือแพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมง 1-4 ในการดวลจุดโทษนะครับในเวลา 90 นาทีแพ้ 0-1 นะครับ2นัดรวมกันก็เสมอ 1-1 ดวลจุดโทษต่อเวลาก่อน ครึ่งชั่วโมง 30 นาทีฝั่งข้าง ครึ่งละ 15 นาที ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ก็เสมอกัน2นัด 1-1 นะนัดนี้แพ้ 0-1 นัดแรกไปบุกไปชนะ 1-0 ก็เสมอกัน 1-1 จบด้วยการยิงจุดโทษนะครับ จุดโทษที่ไม่เข้าใครออกใคร แต่ผมดูแล้วลิเวอร์พูลน่าจะไม่ได้2จุดโทษเลยสงสัย <laughs> อ่ะก่อนที่จะไปว่ากันในเรื่องของ รายชื่อผู้เล่นนะครับแล้วก็รายละเอียดของเกมเดี๋ยวเราไปดูผลคู่อื่นก่อน นะครับผลคู่อื่นเนี่ยบาร์เซโลนาก็เอาชนะเบนฟิก้าไป 3-1 อินเตอร์ก็เอาชนะเฟเยนูร์ดครับ 2-1 นะครับก็ผ่านเข้ารอบไป เลเวอร์คูเซ่นครับแพ้บาเยิร์นไป 0-2 นะครับบาเยิร์นก็เข้ารอบด้วยสกอร์รวม 5-0 เลยนะ อ่ะ ไปดู 11 ผู้เล่นที่ลงสนามกันสักหน่อยนะครับเมื่อคืนนี้ เราเริ่มที่เจ้าบ้านก่อนนะครับอลิสันเบเกอร์ครับผู้รักษาประตูฮะขวาเป็นเทนซ้ายเป็นโรเบอร์สันนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กโกนาเต้กับฟันไดครับ คู่กลางครับกาเฟนแบกกับแม็กอลิสเตอร์นะตัวรุกใช้ ซาร่าโซโบสไลดีอาร์ตแล้วก็หน้าเป้าเป็นโจต้า ส่วน ทีมเยือนครับปารีสใช้ ดอนนารุมมา นะครับเป็นผู้รักษาประตูนี่ชาวอิตาลี นะครับก็แม่งโคตรเซฟอ่ะเกมนี้ก็โคตรเซฟเหมือนกันนะ ฮาคิมี่ครับแบ็คขวาเมนเดสซ้ายนะครับพาโชกับมาร์กินยอส เซนเตอร์แบ็กนะครับสามมิดฟิลด์ครับใช้หลุย วิตินยาแล้วก็เนเวสนะครับ <coughs> ตัวรุกก็มีเดมเบเล่ควินชาแล้วก็ บาโกล่านะครับก็เป็น 4-3-3 ของทางหลุยส์เอริเก้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเอริเก้มาในเกมนี้ถือว่า ทำได้ดีแล้วก็บอลมันมีระบบนะบอลมีระบบปารีสเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งเลยในฤดูกาลนี้นะครับก็เจอกัน2นัดเนี่ยเราเห็นละชัดเจนเลยว่า ปารีสดีกว่า นะครับถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะเข้ารอบ league phase นะครับมา league phase นะครับมาเป็นอันดับหนึ่งนะแต่ต้องมาจับฉลากเจอกับ พวกเหล่าบรรดายอดทีมนะครับก็เป็นอะไรที่ น่าผิดหวังนะครับอ่ะเริ่มเกมมา ช่วงต้นเกมเนี่ยก็เป็นลิเวอร์พูลที่มี ลูก ก็เกมมันก็ดีกว่าครึ่งในช่วงของนัดแรกนะครับดีกว่า นะครับโมซาร่าเนี่ยมีจังหวะเน่งๆอ่ะ2ครั้งนะครับ ครั้งแรกเนี่ยยิงไปติดขาเมนเดสนะครับบอลแฉลบ ออกหลังไปส่วนอีกลูกหนึ่งก็คือ หนีเมนเดสมาแล้วนะครับจะจ่ายแต่ว่ามันไปติด ขากองหลังผมจำไม่ได้ว่าใครนะบอลมันก็เฉาะเข้ามาที่ซาร่าตรงกลางประตูแหละแล้วซาร่าก็ ปั่นหลุดกรอบไปอย่างน่าเสียดายนะลูกนั้น แต่ลิเวอร์พูลเนี่ย คือ ปารีสเนี่ยมันไม่ได้โหมบุกเหมือนในนัดแรกนะครับก็คือรอจังหวะให้ลิเวอร์พูลเล่นแล้วลิเวอร์พูลพลาด ก็ ซ้ำดาบ2นะซ้ำดาบ2ลูกที่เสียประตูเนี่ย เป็นลูกที่แกะ press ได้จากเมนเดส นะแล้วก็ คือพอมันแกะ press ได้ใช่ไหม ไอ เดมเบเล่เนี่ยมันถอยลงมาตรงกลาง มารับบอล บริเวณหัวกะโหลกอะแล้วไอ้ บาคอล่า หลุด ก็จ่ายช่องของฟันไดกับโรเบร์ตสันนั่นแหละครับก็หลุดจังหวะนั้นเป็นจังหวะก้ำกึ่งที่จะล้ำหน้าหรือไม่ล้ำหน้าแต่ ดูด้วยสายตาเนี่ยมันก็ดูยากนะครับ แต่ VR ไม่ได้เช็คอ่ะนะ VR ไม่ได้เช็ค ทำให้ไอ้ บาคอล่ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จ่ายเลียดมาอลิสัน เบเกอร์กับโคนาเต้ก็ ไม่เข้าใจกันก็จังหวะนั้นมันเป็นจังหวะที่แบบ โคนาเต้ก็ไม่อยากปล่อยที่จะ ให้ คือมันกักกันอะนะกักกันคือไม่รู้จะใช้คำไหนดีคือมันกักกัน บอลมันก็เลยก็เฉาะมาที่ไอ้เดมเบเล่นะเดมเบเล่ก็วิ่งอ้อมตัวของ ไอ้ อีบู ยิงเข้าไปในนาทีที่ 12 นะครับถึงแม้ว่าโซโบสไลจะลงมาช่วยสกรีนแต่ว่าในจังหวะนั้นมันก็ไม่ทันนะด้วยความที่กองหลังกับประตูมัน จะบวกกันอยู่แล้วอ่ะมันก็ แต่อีบูมันก็ลุกเร็วนะลุกเร็วแต่ว่าจังหวะนั้นมันไม่ทันแล้วมันไม่ทันแล้ว นะครับตอนแรกก็ดูก็คิดว่าเอ๊ะมัน VR มันจะจับล้ำหน้าหรือเปล่าเพราะจังหวะไอ้บาคาร่าเนี่ยมันดูเหลื่อมนิดหน่อย แต่ มันไม่มีอ่ะมันไม่มีจังหวะนั้นก็ ผ่านไปนะ จบ 45 นาทีเนี่ย ก็ลิเวอร์พูลก็ตามหลังอยู่ 0-1 เล่นในครึ่งหลังลิเวอร์พูลก็มีโอกาส ลิเวอร์พูลก็ส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายนะในจังหวะนั้นแต่ว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าของหลุยส์ดีอาร์ต นะเทนยิงจังหวะแรกเนี่ยยิงสวยนะยิงเต็มข้อแต่ว่าดอนนารุม่าก็เซฟไว้ได้แล้วก็ยิงอีกทีก็ไปชนเสา โอ้โห ลูกยิงของ ใครล่ะ ลิเวอร์พูลก็มีโอกาสในจังหวะนี้แต่ว่าจังหวะที่ไอ้ ควอนซ่าเนี่ยมงชนเสา ลิเวอร์พูลเกมนี้มีทั้งเสามีทั้งคาน ก็ เป็นอะไรที่ ลืมพกดวงมา จบ90นาทีนะจบ90นาที ก็ยังตามหลังอยู่ 0-1 นะครับหลังจากนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลก็ ทยอยเปลี่ยนตัวกันหลายคนนะครับทั้ง ดาวินทั้ง ที่สำคัญนะอีกอันหนึ่งคือเทนเนี่ยเจ็บหัวเข่า นะเทนเจ็บหัวเข่า แล้วก็ อีบู เจ็บต้องถูกเปลี่ยนตัวออกก็ทางอาร์เนอร์ก็ส่ง เอนโดเข้ามาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็ก นะครับ เกม จุดที่พลาดอีกจุดหนึ่งนะจะบอกว่าพลาด ก็ได้นะเพราะว่า ดูโคดี้กัปโปเล่นในเกมนี้ ดูเหมือนยังไม่ฟิตนะโคดี้กัปโปนะแต่ว่า เขาลงมาแทนหลุยส์ดิอาซเนี่ยในนาทีที่102ลิเวอร์พูลเนี่ย ตื้อแบบ เล่นผู้เล่นชุดเดิมนะตื้อไปจนโอ้โหยาวอ่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนตัวในช่วงหลังจากเล่นไป100นาทีแล้วนะครับ เกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งช่วงต่อเวลา30นาทีแล้วเนี่ย เห็นชัดเลยว่าลิเวอร์พูลหมด หมดครับ ลิเวอร์พูลหมดครึ่งหลัง ในช่วงของการต่อเวลาก็รับอย่างเดียว มุ่งสู่จุดโทษ รับอย่างเดียวมุ่งสู่จุดโทษนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่อาจจะ ขัดใจแฟนๆนะแฟนๆบอลนะเพราะว่ามันเล่นลากยาวเหลือเกิน จบ 120 นาทีก็ตามหลังอยู่ 0-1 ทำให้สกอร์รวมเนี่ยมันเป็น 1-1 1-1 ก็ดวลจุดโทษนะครับดวลจุดโทษก็ เสี่ยงเลือกแดนก็แพ้ <laughs> เสี่ยงเตะก่อนเตะหลังก็แพ้นี่คือ ลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้ คนแรกเนี่ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อย ปารีสเนี่ยมันยิงดีทุกคนน่ะมันลิเวอร์พูลมันไม่ได้ซ้อมหรือยังไงผมไม่เข้าใจ คือวิตินยาเนี่ยยิงเข้าไปปารีสเนี่ยยิงคนแรกก็คือวิตินยายิงเข้าไปไม่เหลือ นะคนแรกของลิเวอร์พูลก็คือโมซาร่าก็ยิงเข้าไป นะก็ตอนแรกก็โอเค พอมา คนที่สอง ไอ้ลามุสเนี่ยยิงเข้าไปของปารีสนะแต่พี่นูน น้องนุ่นนะน้องนุ่น ยิงมันก็ยิงดีนะยิงมันก็ยิงดีแต่ว่าโดนารุม่าเนี่ยมันเซฟได้ นะจังหวะนั้นโดนารุม่าเนี่ยมันเป็นประตูชาวอิตาลีเนี่ยคนอิตาลีเนี่ย ก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วในเรื่องของการเซฟจุดโทษนะครับพวกนี้เขามีเทคนิคมีวิธี คนที่3เนี่ยเดมเบเล่ก็ยิงเข้าไปนะครับ เคอร์ติสโจนก็พลาด ยิง3คนลิเวอร์พูลเข้า1ปารีส เข้า3คนเลย ไปลุ้นคนสุดท้ายดูเอ ก็ซัดไม่เหลือครับ อีก2คนของลิเวอร์พูลก็ไม่ต้องยิงเลย นะไม่ต้องยิงเลยก็ ทำให้จบเกมเนี่ย ลิเวอร์พูลก็แพ้ไป1-4ในการดวลจุดโทษ นะในการดวลจุดโทษก็หยุด เพียงแค่รอบ 16 ทีมสุดท้ายสำหรับลิเวอร์พูลก็ต้องยอมรับนะครับว่า ลิเวอร์พูลยังไม่ดีพอที่จะ เล่นในแชมเปี้ยนลีก ในรอบลึกๆนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเสือสิงห์กระทิงแรดเนี่ยทั้งนั้นนะครับต้องยอมรับนะว่าที่นี่เนี่ยเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้นครับ ก็ จบเกมก็ไม่มีอะไรนะครับก็ทางอาร์เนอร์สล็อตเนี่ย ก็มีให้สัมภาษณ์นะครับว่าก็ประมาณว่าปารีสเนี่ยดีกว่าใน ช่วงต่อเวลา เพราะว่าลิเวอร์พูลดูแล้วมันหมดอะ หมด ลิเวอร์พูลน่าจะหมดก๊อก2นี่ก็น่าจะหมด นะครับ ก็ จบเกมไปทำให้ลิเวอร์พูลก็หยุดเพียงเท่านี้นะครับ ก็ พวกเราก็มุ่งหน้าสู่นัดชิงชนะเลิศคาราบาวครับใน วันอาทิตย์นี้นะครับ วันอาทิตย์นี้ที่จะเล่นกับนิวคาสเซิลก็ดูว่าเอฟเฟกต์เนี่ย มันจะตามมามากน้อยแค่ไหนจากการเล่น 120 นาทีนี้นะครับ 1 เทนแน่ๆพลาดแน่ๆนะครับ แต่ต้องไปดูว่า อีบูเนี่ย นะ จะ พลาดหรือเปล่า นะ ตอนนี้แบ็คขวาเนี่ยไม่มีแล้ว นะแบ็คขวาเนี่ยเทนเจ็บแบตลี่เจ็บก็ต้องใช้คอนซ่าและดูทรงนะครับ ก็ไปดูครับว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่าในเกมคาราบาวครับที่จะถึงวันอาทิตย์นี้นะวันนี้ไปก่อนครับ